สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเลก็จะมากินไฟเบอร์ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเมดิลี่โปรไฟเบอร์นะคะ เป็นไฟเบอร์ลดบวมสูตรคุณหมอของคุณหมอใบเตย ตัวนี้นะคะเลสนใจที่จะลอง เพราะว่าเขาได้รับสิทธิบัตรจากทั่วโลกเลยนะคะ เลก็เลยสนใจ เพราะว่าเลเป็นคนแบบ อ้วนลงพุง ชอบกินแอลกอฮอล์ชอบกินส้มตำนะคะ มันก็จะเกิดการบวมนะคะ ตัวนี้เห็นเขาว่าเป็นไฟเบอร์ลดบวม และส่วนผสมของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมีด้วยกันถึง 19 ชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ วิตามิน แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แค่เป็นดีท็อกซ์ลดพุงแล้วก็ลดบวมนะคะ และไม่ได้เป็นแค่ดีท็อกซ์ลดน้ำหนัก แต่ตัวนี้สามารถล้างสารพิษออกจากตับเราได้ค่ะ อย่างเลนะคะ ก็ชอบกินแอลกอฮอล์เนี้ยก็ล้างออกไปได้เลยดีมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเลลองมาหลายตัวมาก แต่ตัวนี้คือเลิศมาก เห็นผลได้ชัดเจนใน1กล่องเลยนะคะ เลขึ้นรีวิวให้ดูแล้วนะคะ สนใจทักได้เลยจ้า